สวัสดีครับจันจานะครับ เดี๋ยวเราต่อเวิร์กช็อปสี่กัน ตัวเวิร์กช็อปสี่จะเป็น LED แบบ RGB นะครับ Red Green Blue โอเค ในหนังสือเขียนโน้ตเอาไว้ให้คร่าวๆว่า Red Green Blue เนี่ยมันมีอยู่ สอง แบบเนาะ มันจะมี Common Cathode Cathode กับ Common Anode นะครับ สัญลักษณ์เป็นแบบนี้ไม่ต้องคิดมาก ในตัว tinkercad นะครับ จะเป็น Common Cathode ดังนั้นก็จะเป็นรูปซ้าย โอเค วิธีการต่อเข้านะครับ จะเห็นว่าเราจะต้องเอาสัญญาณเข้าไปที่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ต่อขานี้ออกมาเป็น ground นะครับ สไตล์การต่อเขาจะต่อผ่านตัวความต้านทานทั้งหมดนะครับ สัญญาณจะวิ่งมาผ่านความต้านทานประมาณสัก สองร้อยยี่สิบ โอห์ม เดี๋ยวเราก็เซตไป สองร้อย ก็ได้ครับ สไตล์การต่อก็จะเป็นอย่างนี้ เข้าไป สามขั้ว หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็ เข้า LED เนาะ แล้วก็วิ่งตรงขานี้วิ่งมาที่ ground นะครับ การสั่งงานก็ red green blue นะครับ จะเป็นประมาณนี้ มันจะเป็นแม่แสงครับ เขาเรียกแม่แสง มันจะเป็นแสงแดง แสงเขียว แล้วก็แสงน้ำเงิน ถ้าเกิดเราต้องการจะผสมเป็นสีอื่นนะครับ สไตล์ของมันก็คือมันจะยิงแสงหลายสีมาพร้อมกัน เพื่อที่จะผสมให้เป็นสีใดๆก็ตาม ถ้าเกิดจะยิงแสงขาวก็คือจะยิง red green blue ออกมาเป็นแสงขาวนะครับ เออ อันนี้ก็คือสไตล์ของมันเนาะ ในตัวชุดคำสั่งนะครับ เราจะต้องเซตตัวขาให้มันถูกต้อง แล้วสามารถเลือกสีได้ ก็สะดวกดีนะ อย่างเช่นตัวนี้จะสั่งง่ายๆก็คือ red green blue white แล้วก็ ปิดหลอดนะครับ เอาละ นะ ลองเล่นกันดู ตัวนี้เป็นเวิร์กช็อป สี่นะครับ งั้นเดี๋ยวเรา สร้างตัว circuit ใหม่แล้วกันเนาะ โอเค แกชื่อเป็นเวิร์กช็อปสี่นะครับ ดึง Arduino มาตัวหนึ่ง แล้วก็ดึง LED ที่เป็น Red Green Blue ออกมา นี่เห็นไหม Red Green Blue เออ ตัวนี้ทำไมจันถึงเอาไปต่อขั้วตรงนั้นก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวจันขอ ดูนิดหนึ่งนะครับ ว่าทำไมจะถึงต้องต่อ อ๋อ มองก็ไม่ค่อยเห็น อ่ะ Red Green Blue อยู่อย่างนี้ อ๋อ เพราะว่าในนี้มันเขียนเอาไว้ว่ามันเซตขั้วสาม ขั้วห้า ขั้วหก ขั้วเก้า ขั้วสิบ ขั้วสิบเอ็ด แปลว่ามันเซตได้เฉพาะขั้วที่เป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ โอเค งั้นเราก็ จะต่อตามโพยเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ งั้นเดี๋ยวจะดึงเอาความต้านทานมา สาม ตัวนะครับ เอาเมาส์ไปจ่อก็จะขึ้นนะ Green Blue Cathode อ่า Cathode นะครับ แล้วก็ Red นะ ของจันจันต่อขั้วหกมาที่ Red อ่ะ แล้วจันก็เปลี่ยนสีเป็น Red แล้วจันตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย อ้าว ตัวนี้เป็น Blue เหรอ อ๋อ โทษที จันต้องใส่ความต้านทานก่อน ขออภัย ขออภัย จันเอาความต้านทานใส่เข้าไปนะครับ อ่า จะเซตความต้านทานตัวนี้เป็น สองร้อย จะเซตความต้านทานตรงนี้ เป็น สองร้อย อ่า แล้วเราก็เซตความต้านทานตรงนี้ เมาส์จิ้ม โอ้ย ไม่โดน อ่ะ มาละ โปรแกรมก็มีเพี้ยนๆบ้างนิดหน่อย สองร้อย นะครับ คราวนี้ตัวนี้เป็น หาไม่เจอเลยเว้ย อันนี้เป็น red นะ จะต่อ red เข้าขั้ว หก นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นขั้ว blue จะต่อ blue เข้าขั้ว ห้า เนาะ เปลี่ยนสี ตัวนี้เป็น green จะต่อ green เข้าขั้ว สาม เปลี่ยนสีดูนะครับ แล้วก็ตัวนี้ลง ground เนาะ เราก็ลง ground ไป ใส่สีดำไป จุ๊บ ตัวนี้ไม่สวยก็เลื่อนหน่อย โอเค พวกนี้ก็จัดสวยงามเอาเองแล้วกันนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปสั่งคำสั่งกันครับ ขึ้นโค้ดเนาะ ตอนที่เราไล่โค้ดชุดนี้นะครับ อุ้ย ถ้าเกิดเพี้ยนเพี้ยนไปกด undo ตรงนี้นะ จะเอาใหม่นะครับ ตอนที่เราไล่โค้ดชุดนี้สิ่งที่เราต้องไล่ก็คือ เราต้องไล่ขั้วให้ถูกครับ สมมติเราเซตนี้ก่อน run เป็น red ก่อนนะครับ เรา run ขั้วไปเนาะ อย่างเช่นจันเซตเป็น ขั้วหก อ่า จริงๆจันชอบครั้งแรกที่จะ run คือจันขั้วหก ขั้วห้า ขั้วสามมั้ง run ตามนี้ แล้วก็ลองยิงสัญญาณ red ออกก่อน จึ๊บ นี่พอเราซิมดู อ่า ออก red นะครับ ทีนี้เราลองเลือกตัวนี้ให้เป็น green ดู นี่ครับ ยิงออก นี่เห็นไหม มันนั้นไม่ออก green นะครับ มันออก blue อ่า แล้วลองเลือกสีนี้ให้เป็น blue ดู run นี่มันดันไปออก green นะ นั่นแปลว่าขั้ว green กับ blue มันสลับกันนะครับ อ่า ดังนั้นอาจารย์ก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้เป็นขั้วสาม อาจารย์เปลี่ยนตัวนี้เป็นขั้วห้า อาจารย์ยิงสัญญาณเป็น blue ออก อ่า ออกมาเป็น blue ละ จะยิงออกมาเป็น red อ่ะ เป็น green นะครับ ลองดู green อ่า จะยิงออกมาเป็น red โอเค ได้ละ สมมติจะยิงยิงออกมาเป็น white ยิง นี่ก็ white ออกมาเรียบร้อย อ่า เราได้แล้วนะครับ แปลว่าตอนนี้เราไล่ขั้วต่างๆถูกแล้ว ทีนี้เราก็ลองเล่นดูครับ เช่น เดี๋ยวเราเอาง่ายๆนะครับ เอาตามชีตเลยละกัน จะเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น red ก่อน อ่า red เราก็ลองไล่โทนดู อ่า หลังจากนั้นยิงออกมาเป็น blue red green blue ใช่ไหม เอา green ก็ได้ อ่า หลังจากนั้นยิงออกมาเป็น blue blue นี้แล้วกัน อ่า หลังจากนั้นยิงออกมาเป็น white สีขาวนะครับ อ่า พอยิงเสร็จปุ๊บ อาจารย์ดับทุกขั้วนะ เวลาจะดับทุกขั้วก็ใช้ง่ายๆครับ set digital อ่า ขั้วหก ให้เป็น เอาใหม่ set digital ขั้วหก ให้เป็น low ครับ ก็คือจะดับหลอดมันละ ขั้วหก ขั้วห้า ขั้วสาม ก็ copy ขั้วหก ขั้วห้า ขั้วสาม ตัวนี้ถ้าเกิดเราจะ zoom in zoom out นะครับ กดตัวนี้ได้นะ เลื่อนไปเลื่อนมากดตรงนี้ ถ้าต้องการจะฟิตกดตรงนี้ปุ๊บ มันจะฟิตให้นะครับ โอเค แล้วจากนั้นก็ wait time สักหนึ่งวิ ลำดับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ยิง red ยิง green ยิง blue ยิงขาว ยิง white นะ แล้วก็ดับหลอด แล้วก็จะวนไปเรื่อยๆนะครับ red green blue white ดับ วนไปเรื่อยๆ ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะเล่นสีอื่นนะ เช่นเราไม่เอาแม่สีละ เราจะเอาสีที่มันผสมกัน เราก็ลองดูโพยครับ ตัวอย่างเช่น เนี่ย การผสมสีของมันคือสีอะไรนะ นี่เห็นไหม ม่วงคือการแดงผสมกับน้ำเงิน จะยิงม่วงได้ ยิงเหลืองได้ ยิงสี turquoise ได้ อ่า แล้วก็ลองเลือกเล่นดูครับ อ่า ม่วงใช่ไหม แล้วก็ยิงม่วงดู ปึ๊บ อันนี้ยิงเหลืองดู อันนี้ยิง turquoise ดู turquoise ก็พูดยากนิดนึงนะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่ะ ม่วง เหลือง turquoise ขาว เห็นไหม อ่า ถ้าเราอยากได้โทนสีอื่นเราก็ลองเล่นเอาครับ เช่นเราอยากได้สีส้มตุ่นๆหน่อย ยิงออกไหม นี่ มันก็ออกตุ่นๆเพี้ยนๆหน่อยนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ส้มนะ ส้ม เราอยากได้สี อ่ะ พาสเทลอย่างนี้แล้วกันนะ ไม่รู้ยิงออกหรือเปล่านะ นี่ ลองดู จึ๊บ นี่ อะไรประมาณนี้ ลองไปเล่นดูแล้วกัน อันนี้ก็เป็นไอเดียของการยิงตัว red green blue นะครับ อ่า สิ่งที่สำคัญก็คือ หนึ่ง ต่อขั้วให้ถูก สอง มาไล่ขั้วชุดนี้ให้ถูกนะครับ พอไล่ขั้วชุดนี้ถูกเสร็จปุ๊บที่เหลือเรา copy ไปได้เลยครับ แล้วคราวนี้เราอยากจะยิงสีอะไรเราก็จัดการเล่นเอาเองละกัน เอาละในตัวเวิร์กช็อปนี้จันว่าน่าจะประมาณนี้นะ ไม่มีอะไรมาก อ่ะ ลองไปเล่นดูครับ